สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับน้ำยำปูกับหลานน้อยครับผม
พ่อน้องใบเตยครับ
มากินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้ในเมนู ผัดปลาดุกนะครับปลาปลาดุกจากบ่อเฮาล่ะ ฝีมือพ่อปีเตยนะครับ ผัดปลาดุกจักเอียงเนาะ เอิ้นว่าผัดซื่อๆก็
ผัดสุกแล้ว
แล้วนะครับ ใส่ลงไปรวดมีหยังก็ได้ <laughs> เมนูอย่างเดียวนะครับมื้อนี้ กับอ่า พริกน้ำปลาเนาะ เช้ามื้อนี้ เช้าวันที่ ยี่สิบวะเนาะ วันที่ยี่สิบแล้วครับมื้อนี้ เช้าวันที่ยี่สิบพฤษภาคม แวบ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  แต่ละเดือน ผ่านไปไวไว สาวน้อยใบเตยไปโรงเรียนเนาะ วันนี้วันศุกร์ละ วันศุกร์ที่ยี่สิบ มื้ออื่นกะวันเสาร์วันเสาร์กะหยุดละ นะครับ เปิดเทอมแรกของหลาน เมื่อวานนี่เป็นไข้ ก็ กินยากินหยังก็ไข้ดีขึ้น มื้อนี้ไปโรงเรียนนะครับ
ตอนเที่ยงเพิ่นซื้อขนมบ่ทันได้สำเร็จบ่ นำหาอั่นสหกรณ์บ่ทันได้พ้อ
โอ้บ่ทันเห็นบ่ทันเห็นสหกรณ์
แม่น คือขนมบ่ทันได้กินจักมื้อ
อืม
ตามหาสหกรณ์บ่ทันได้เห็น ครูว่าอย่าไปไกลเด้อว่าซั้น
เป็นนักเรียนใหม่ครับของโรงเรียนหนองสำโรง หลานสาว เพราะว่าปีที่แล้วก็ ปีกายอยู่ปหนึ่งก็อยู่โรงเรียน ในเมืองเนาะ โรงเรียนในเมือง เราก็ได้ไปโรงเรียนหกมื้อบ่
เบิดเทอมจนจบ มันเห็นคนหลายมันก็อยากไปเนาะ มันมีหมู่มีหยัง
อยู่ไสก็มีหมู่คือกัน อยู่ที่ไหนดีหมดอยู่ที่ตัวตัวของบุคคล เรียนไสก็ได้ดีเบิด ผู้บ่สนใจเรียนไสก็ส่ำเก่า เช้ามื้อนี้มืดครึ้มนะครับเหมือนกับว่า
ฝนสิตก
ฝนฝนจะตก จะมักเฮ็ดกับข้าวกินจั่งซี้ล่ะครับเป็นกับข้าวเฮ็ด เฮ็ดเอา
ขาดอย่างขาดพริกไทยอ่อน แซ่บเลย สามตัว ปลาดุกไข่เสยนะครับตัวใหญ่
<laughs> ไข่แล้วติ
นะ
ข้าวเดียวเนาะ
ถ้าเราปล่อยมันออกมันสิออกบ่หรือมันสิกินลูกมันเบิด
เอ่อบ่แน่แล้ว
แต่คือสิเอาลูกมันบ่ทันดอกเนาะ มันสิ แต่ขนาดโตส่ำกันยังกินกันเนาะ
ก็คงจะซื้อซื้อรุ่นรุ่นน้อยรุ่นน้อยมาเสริมไว้ กบนี่เฮ็ดบ่เป็นนะครับ เรา มันทางไผทางมันเนาะแนวของหมู่นี้ เราบ่รู้จักมันก็เลยบ่สำเร็จ
ก็ถือว่าออกมาแต่ว่ามัน มันบ่สมบูรณ์แต่บ่รู้ว่ามันเป็นนำหยังซื่อเนาะ บ่พื้นออกมาก็ถือว่าเป็นไข่เดะ
เป็นไข่อยู่แต่ว่ามันหั้งบ่เป็นโต
แม่น
มันบ่พร้อม สถานที่บ่พร้อม การดูแลบ่พร้อม ความรู้บ่พร้อม <coughs> เราก็เฮ็ดแนวที่เราเฮ็ดเป็นเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแนวเราเฮ็ดบ่ได้ต้นเฮ็ดแนวเราเฮ็ดได้ แนวเฮ็ดบ่ได้เราก็พยายามแล้ว แต่ก็บ่บ่ถอยดอกนะครับเดี๋ยวต่อไปเรารู้จักใจเขาเดี๋ยวมันก็รู้ อย่างน้อยน้อยเราก็ รู้ว่าสิ่งใดเราพร้อมหรือว่าบ่พร้อมเนาะ ส่วนข้างบ้านใช้พื้นที่น้อยน้อยนะครับ ใช้พื้นที่น้อยน้อยให้มันเป็นประโยชน์ ให้มันพอได้เก็บอยู่เก็บกินจั่งซี้ล่ะ พอบ่ได้ซื้อเขาเจ้าสู่สู่คาบก็พอละพอใจแล้ว เฮ็ดเพื่อกินนะครับเฮ็ดแนวใดเจ้าของ เจ้าของกินก็ปลูกแนวจะได้เจ้าของอยากก็เลี้ยง กบบ่ไข่แต่มื้ออื่นน่าจะเป็นเมนูอ่อมกบอยู่ครับ <laughs>
บ่เอาหม้อต้มเนาะ ต้มใส่บักขามเนาะ
กบใหญ่มันยากเราต้องอ่อม
อืม
ใช้วิธีอ่อมคันบ่อ่อมก็นึ่ง เก็บผักมาใส่นึ่ง มื้อนี้เมนูปลาดุก ปลาดุกสองตัว
สาม
สามตัว ปลาดุกสามตัว ถ้าสามตัวก็เขาเจ้าขายเท่าใดสามตัวห้าสิบแม่นบ่ ประมาณนั้นล่ะครับ สามตัวห้าสิบหรือสามตัวสี่สิบนี่ล่ะ
ประมาณห้าสิบหรือหกสิบบาทนี่ล่ะ โลหนึ่งมันประมาณสามตัวโล ประมาณห้าสิบหรือหกสิบบาทครับตลาด
แนวที่เราบ่ได้ซื้อก็มีไข่ มีไข่มีปลาดุกจั่งซี้บ่ได้ซื้อ แนวใดเรามีเราก็บ่ได้ซื้อเราก็กินของเรา คือจั่งผักนี่บ่ค่อยได้ซื้อนะครับ อีกจักสองสามปีจั่งสิบักนาวก็สิใหญ่ก็สิได้เก็บกิน เก็บกินตลอดปีก็บ่ได้ซื้อก็สิสบาย บักนาวบักกูดข่าตะไคร้หัวสิงไคข่าตะไคร้
ยำหลักๆ
พวก อั่น หอมนะครับ พวก อั่น เป็นผักหอมบั่ว ผักหอมบั่ว ผักหอมที่ใส่ป่นใส่แจ่วใส่ลาบใส่ก้อยเนี่ย เราต้อง ต้องควร ควรที่จะมีนะครับ อีกบ่ พอละ <coughs> มากินกล้วยครับบัดนี้ ถือว่าเป็น เป็นของหวาน ของหวานปิดท้าย
สุกเร็วขนาดนี้
คือว่าเมื่อวานนี่ยังเขียวๆอยู่ มื้อนี้ โอ้ เป็นไงครับ
เมื่อวานบวชไปสามหน่วยครับเฮ็ดกล้วยบวชชี
กินส่ำนี้กำลังพอดี บ่ บ่ทันได้ให้มันสุกหลาย
มันฝาด
นี่ล่ะ มีประโยชน์ กล้วยน้ำว้านี่มี มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ มีประโยชน์เยอะมาก
หน่วยใหญ่ขนาดโอ้ย
การดำเนินชีวิตนะครับ การใช้ชีวิต การอยู่การกิน แค่เนี้ย แค่นี้มันก็ถือว่าเพียงพอนะครับ แค่นี้ถือว่าเพียงพอ พอใจที่สิอยู่แบบนี้นะครับ การใช้ชีวิตให้มีความสุข การใช้ชีวิตให้มันดำเนินการได้นะ บ่ต้อง บ่ต้องการความฟู่ฟ้าหรูหราดอกครับ เราอยู่แบบใน ใน ในแบบของเรา เราเป็นตัวของเรา เราบ่ต้องไปตามคือผู้อื่นเพิ่น เราบ่ต้องไปเฮ็ดคือผู้อื่น คันเห็นเพิ่นกินหยังก็อยากกินนำเพิ่น เห็นเพิ่นเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำเพิ่นนี่มันบ่ได้นะครับ มันบ่เป็นตัวของเรา เรามีความสามารถส่ำใด เราเฮ็ดได้ส่ำใด เราหาได้ส่ำใด เราก็เอา เอาแต่ส่ำนั้นล่ะ พอใจแล้ว
สุกแล้วมื้อนี้
อืม ผลไม้อีก อะโวคาโดนะครับ เป็นผลไม้ที่มีราคาแพงอีกอันหนึ่ง มันใช่สิแม่นกวาง กวางซื้อมานะครับ เพื่อมาใส่ตู้เย็นไว้ มันก็แก่นขอรออยู่ก็เลยเอาออกจากตู้เย็นนะครับ เอามาไว้มื้อหนึ่งก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีนี่นะครับ ก็เริ่มบ่แซ่บดอก ผู้บ่มักก็กินบ่ได้
แต่ละซิมึงกินได้เดะแซ่บเสยเดะ
ผ่า ผ่าครึ่ง ผ่ายาว ผ่าอ้อมเลย
มื้อนั้น พ่อซื้อกินอยู่โลตัสกินบ่ได้แต่อันนี้ถือว่า กินได้แซ่บอยู่
ครับ <coughs> ลองเบิ่งครับ เฮ็ดเอ่ออะโวคาโดกวนเอิ้นอะโวคาโดปั่นก็ได้นะครับเป็นน้ำอะโวคาโดแต่ว่า ก็สู้กินสดๆจั่งซี้บ่ได้นะครับ
มื้อนี้บ่คาวแม่นบ่หน่วยนี้บ่คาวคือจั่งอั่น นั่น แล้วแต่พันธุ์มั้ง
ผู้ ลางคนก็กินบ่ได้ มันก็อยู่ที่กลิ่น กลิ่นของเขากลิ่นหมากไม้แต่ละอย่างเนี่ยมันเขาจะมี เป็น ตัวของเขา อืมมันดีเว้ย
แม่น ที่ว่าซื้อมาแต่โลตัสมื้อนั้นมันเป็นแบบคาวๆแบบ กลืนบ่ได้เลยนะครับ แต่นี่ทรงแซ่บอยู่
อันนี้มันหน่วยยาวตัวที่ซื้อมามันเป็นหน่วยกลม ดีใจนะครับที่เกิดมามื้อนี้ ที่เป็นมื้อนี้ขึ้นมายังมีลมหายใจนะครับ ขอเอา คำเว้าของคนบางคนมาเว้านะครับ <laughs> ต้องเว้าซุมื้อคิดซุมื้อนะครับเพราะว่า คนเราเกิดมาเนี่ยมันชีวิตมันสั้นหลาย เกิดมาต้อง เกิดมาเพื่อตายเหรอครับ สิ้นสุดของชีวิตก็คือการตาย อ่า มันบ่ได้เกี่ยวกับรวยจนนี่ครับ ความรวยความจน อันนั้นมันแล้วแต่วาสนาแล้วตั้งแต่ ผู้ใดสิ สร้างบุญเก่ามาหลายส่ำใดนะครับ สิ่งที่เราจะเฮ็ดก็คือเราต้องสร้างมื้อนี้นะครับมีมื้อนี้สร้างมื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้ เราบ่ต้องไปหวังน้ำบ่อหน้า เราบ่ต้องหวังว่าอืม มื้ออื่นก่อนมื้ออื่นก่อนท่าท่าตั้งแต่มื้ออื่น บ่รู้ว่ามื้ออื่น มันสิมีสำหรับเราหรือบ่นะครับ เราเฮ็ดอิหยังลงไปเรา คิดว่าสิ่งใดที่มันดีนะครับ เฮ็ดเพื่อคนอยู่รอบข้างของเราเฮ็ดเพื่อคนที่เรารัก นะครับ เฮ็ดให้ตัวเจ้าของให้มีคุณค่า ให้มีคุณคุณค่าให้หลายที่สุดนะครับในการใช้ชีวิต เฮ็ดให้คนรอบข้างให้เพื่อนร่วมงานอิหยังต่างๆให้รู้สึกว่า รู้สึกดีกับเรานะครับ คือจั่งผมนี่ก็สิพยายามเต็มที่นะครับทำให้คนรอบตัวทำให้คนรอบข้างทำให้คนที่เรารัก อ่า ได้ มีความสุขนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นจั่งซี้สมมุติว่ามื้ออื่นเกิดว่าบ่มีลมหายใจแล้วก็คือจากโลกไปแล้วก็สิเสียดายโอ้ยสะไคเฮ็ดไว้ซะสะไคเฮ็ดซะจั่งซี้เนาะครับ ลงมือทำวันนี้ดีกว่ารอวันข้างหน้าเนาะครับผมสิรอโอกาสให้พร้อมก็คงจะบ่มีดอกคำว่าพร้อม ทุกคนเกิดมาไม่พร้อมแน่นอนนะครับ ทุกคนเกิดมาบ่มีหยังนะครับ เป็นลูกเศรษฐี หรือเป็นลูกคนทุกข์เกิดมาบ่มีผู้ใดใส่เสื้อผ้ามาเกิดมามาแต่ตัวเบิดบ่ว่าสิคนรวยหรือคนจน เวลาไป เหลือแต่กระดูก เหลือแต่กองขี้เถ้าเท่านั้นล่ะครับ แนวแนวที่สิเหลือ สิ่งที่จะยืดยาวคนลืมบ่ได้เว้าหาบ่เซานี่ก็คือคุณงามความดีนะครับ ที่พี่น้องสิเว้าหาเนาะครับ คนใกล้ชิดเฮานี่ล่ะสิเว้าหาเฮาหลายที่สุดเอาไว้ส่ำนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับกินข้าวเช้ากับผัดปลาดุกนะครับผัดปลาดุกปิดท้ายด้วยกล้วยแล้วก็อะโวคาโดนะครับผมคิดฮอดสุขุสุขคนนะครับผมขอให้ทุกคนจงสู้สู้ชีวิต <laughs> ผมก็สู้ชีวิตต่อไปนะครับ วันนี้เป็นแบบนี้วันข้างหน้าเฮามองบ่เห็น อาจจะดีกว่านี้หรือจะแย่กว่านี้เฮาก็มองบ่มองบ่เห็นนะครับผมที่แน่ๆทำวันนี้ให้ดีที่สุดสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ